เราปลูกปาล์มวิตามินที่ได้จากปาล์มเนี่ยเราเอาวิตามินไปถมที่ แล้วเราก็ไปซื้อวิตามินจากต่างประเทศกิโลละสามหมื่นบาทแต่ถ้าเราทำอย่างนี้เราไม่ต้องซื้อวิตามินบริโภคต่างหาก เรารับประทานให้อยู่ในภาวะที่เพียงพอเพราะฉะนั้นตอนนี้มันจะมีกระแสน้ำมันปาล์มแดงที่เกิดขึ้นมาซึ่งในต่างประเทศเริ่มมีแล้วแต่น้ำมันพวกนี้ต้องใช้กระบวนการใช้เครื่องมือที่เทคโนโลยีสูงต้นทุนแพง ราคาก็จะเป็นสองเท่าของน้ำมันสีเหลืองอันนี้น้ำมันปาล์มนะครับที่ refine แล้วแต่ถ้าเราทำอย่างนี้เราสามารถทำบริโภคเองในครัวเรือนได้เป็นน้ำมันปรุงอาหารไม่ใช่น้ำมันทอดใช้เพื่อปรุงอย่างเช่นใช้ทำป๊อปคอร์นนะครับ
เดี๋ยวจะดื่มให้ดูตรงนู้นเลย
หรือว่าหรือว่าใช้ใส่ในสลัดใส่ในแกงใส่ในผักใส่ในอะไรที่เราทำเสร็จแล้วเราทานเข้าไปเลย อย่างเช่นจะจะทำหมูกระเทียมอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันหรือใส่ในผักใส่ในแกงทั่วไปมันก็จะกลายเป็นอาหารเพื่อสุขภาพเพื่อความงามเพื่อ
วันนี้
เอ่อบำรุงร่างกาย ครับ คนอีก
เดี๋ยวจะเพิ่งใส่ดีร้อยให้เขามาถ่ายกันเดี๋ยว
มัน
หมดเลย
มันมันมันดิ
ครับ ช็อตเด็ดช็อตเด็ด กินลูกปลา
เราให้หนูกินมาเนี่ย
สีแดงๆเนี่ยคือ
คือไม่ลองคนก็ไม่รู้ไงว่ามันเป็นยังไง
คือเบต้า
มันกินได้สดๆเลยอ่ะ
ครับ
ลูกปาล์ม เนี่ย กินแล้วมันมันดิ
เอาอันนู้นเหรอ
เออทำป๊อปคอร์นไปแล้วอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องลองลองหักคำ
เราทอดไข่เจียวไหม
ก่อนก็ได้ ผลผลของปาล์มน้ำมันเนี่ยจะมีสองส่วนก็คือส่วนของเปลือกนอกแล้วก็ส่วนของเมล็ดใน เออในส่วนของเปลือกนอกเนี่ยเมื่อเข้ากระบวนการสกัดออกมาเนี่ยจะได้เป็นน้ำมันเปลือกนอกเรียกว่าน้ำมันปาล์มดิบนะครับน้ำมันปาล์มดิบเนี่ยจะมีสีแดงเข้มนะครับแล้วก็จะมีสองส่วนคือส่วนใสที่เป็นเรียกว่าปาล์มโอเลอีนแล้วก็ส่วนที่เป็นไขก็คือส่วนของสเตรีนที่เราเรียกกันว่าไขปาล์มนะครับโดยปกติน้ำมันปาล์มดิบเนี่ยจะส่งเข้าโรงงานสกัดน้ำมันเพื่อโรงงาน refine โรงงานกลั่นน้ำมันเพื่อการบริโภค เพราะฉะนั้นเราก็จะได้เป็นน้ำมันบริโภคที่มีสีเหลืองใสก็คือมีการฟอกสีฟอกกลิ่นแล้วก็ กำจัดกรดนะครับออกไปแล้วเพราะฉะนั้นน้ำมันที่ได้จะมีสีเหลืองใสเหมาะสำหรับการทอดไม่มีกลิ่นของปาล์มแล้วก็ในส่วนของไขปาล์มเนี่ยในส่วนของไขปาล์มเนี่ยจะถูกแยกออกมาด้วยการใช้อุณหภูมิต่าง แล้วก็ ผ่านเมื่อผ่านการฟอกให้มันเสร็จแล้วก็จะมีสีขาวเราก็จะได้ไขปาล์มซึ่งเอาไปใช้เป็นวัตถุดิบในการทำสบู่ทำไบโอดีเซลทำเนยเทียมทำครีมทำคอฟฟี่เมททำครีมเทียมที่เราใช้รับประทานกับกาแฟ หรือว่าทำของอุปโภคของใช้อย่างอื่นประเภทของสารหล่อลื่น
ลองดูดิ ทำจากน้ำมันปาล์ม
อีกส่วนหนึ่งที่พูดถึงก็คือตัวของเมล็ดใน เมล็ดในปาล์มเนี่ยเมื่อนำไปสกัดน้ำมันเราจะได้เป็นน้ำมันเมล็ดในซึ่งมีมีคุณภาพเทียบเท่ากับน้ำมันมะพร้าวมีคุณสมบัติเทียบเท่ากับน้ำมันมะพร้าวเพราะฉะนั้นน้ำมันเมล็ดในปาล์มที่มีสีเหลืองใสเหมือนน้ำมันมะพร้าวเนี่ยจะถูกนำไปใช้ในอุตสาหกรรมเครื่องสำอ อุตสาหกรรมที่เกี่ยวกับสารทำความสะอาด ที่เรียกว่า oleochemical ทั้งหลายนะครับ ในในปัจจุบันเนี่ยในในต่างประเทศเนี่ยมีความพยายามที่จะใช้การเอ่อ refine หรือการกลั่นน้ำมันเพื่อการบริโภคเนี่ยให้บริสุทธิ์โดยใช้อุณหภูมิให้ต่ำในสภาวะที่เป็นสุญญากาศอย่างมาก เพื่อให้ได้น้ำมันที่มีคุณภาพ ในเรื่องของสีเรื่องของวิตามินเนี่ยยังคงอยู่ให้มากยิ่งขึ้นงั้นน้ำมันนี้จะต้องใช้กระบวนการเทคโนโลยีที่ ลงทุนสูงน้ำมันประเภทนี้เนี่ยก็จะมีราคาสูงแต่เป็นน้ำมันสำหรับการปรุงอาหารที่เราเรียกว่าน้ำมัน cooking oil นะครับไม่ใช่น้ำมันสำหรับการทอดอาหาร น้ำมันประเภทนี้จะใช้ในการปรุงอาหารอย่างเช่นใช้ในสลัดใช้ในผัดใช้ในทอดอาหารที่ว่าเราเราบริโภคไปพร้อมกับอาหารที่เราทำเลยนะครับเป็นน้ำมันปรุงอาหาร ทีนี้ไปไปยกตัวอย่างของการเอาน้ำมันปาล์มแดงไปใช้เลยนะครับผมครับ กินมากติดคอนะครับแห้ง
ไปกินสลัดต่อย
แล้วแล้วตอนไหนที่ใส่น้ำมันปลาแดงที่ใส่ไปยัง
ใส่แล้วค่ะ
เหลือทำไปแล้วเหรอ
ไม่ต้องนอนปลามันทอดไข่
แล้วจะให้เขาถ่ายตอนไหนอ่ะจะได้ให้
มันปลามันทอดไข่
เดี๋ยวตอนคลุกแล้วก็หยอดน้ำมันให้เขาถ่าย
แกงหยอดได้ไหมล่ะ
ได้ได้
โอ้โห สวยเลยดู
จานเล็กๆหน่อย
เอา เป็นเนื้ออะไรฮะ
มีมีมีแกงอยู่ที่ตัวอยู่
เออ
เลี่ยน ฮะ
เล็กกว่านี้ไม่มีแล้วใช่ป่ะ
เพื่อสุขภาพจากน้ำมัน
มีเล็กกว่านี้
ไม่มี
ปาล์ม
ไม่มีนะ
แล้วค่ะ
ดูเด็กกินเขาทำน่าทานเลย เยี่ยมเลยนะ
เออผมมีข้าวสารมาด้วยนะเดี๋ยวต้องหุงด้วยไม่งั้นเรา กินแกงกินกับเปล่าๆไม่มีทานข้าว
ใส่น้ำมันเอ่อขอชามเนี้ยใส่น้ำมันไปสองช้อนสองช้อนชา
คือเราเราทำ
ถ้าใส่เยอะเกินไปมันจะเลี่ยน
เราทำสลัดเหมือนปกติเพียงแต่ว่าเราเอ่อตักน้ำมันตัวนี้ใส่ไปช้อนหนึ่งสองช้อนอะไรอย่างเงี้ย
มันจะมัน หรือว่าคุณอาจจะเป็นสลัดน้ำใสอะไรเงี้ยก็ใช้ตัวนี้แทน
แล้วแต่ละ อันนี้เป็นเป็นตัวอย่างของเนยเนยปาล์มแดงธรรมชาตินะครับเอ่อก็คือในน้ำมันปาล์มธรรมชาติที่เราเราสกัดด้วยวิธีง่ายๆเนี่ยเอ่อเราเราแยกเราสามารถแยกออกมาเป็นสองส่วนได้ก็คือส่วนใสกับเอ่อส่วนที่เป็นไขถ้าเราถ้าเราแยกเฉพาะส่วนที่เป็นไขเราก็เอามาใช้ประกอบอาหารในกรณีที่เป็นไขได้เหมือนกันหรือในกรณีที่เราจะใช้ประกอบอาหารทั่วไปในกรณีที่ใช้เป็นคลุกสลัดหรือใส่ในผักใส่ในแกงเนี่ยเราก็ใช้รวมๆเราก็ใช้ในสภาพรวมๆได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นตัวอย่างของของการทำอาหารจากน้ำมันปาล์มแดงธรรมชาติอย่างในกรณีของการทำข้าวโพดคั่วทำป๊อปคอร์นเนี่ยเราใช้เนยปาล์มแดงแทนที่จะใช้เนยเนยเนยเทียมหรือเนยขาวธรรมดานะครับแล้วก็เมื่อเมื่อทำป๊อปคอร์นเสร็จแล้วเนี่ยในกรณีต้องการรสชาติของป๊อปคอร์นให้มีรสหวานหรือมีรสชาติอย่างอื่นเนี่ยก็คือให้อย่างเช่นในกรณีของการใช้น้ำผึ้งหรือใช้น้ำหวานใส่คลุกเคล้าเพิ่มเติมเพื่อให้ ป๊อปคอร์นให้ข้าวโพดคั่วเรามีรสหวานส่วนในกรณีของการทำสลัดในการทำสลัด เราเราใช้น้ำมันปาล์มแดงธรรมชาติเนี่ยเป็นตัวเติม เราใช้น้ำมันปาล์มแดงธรรมชาติเนี่ยเป็นตัวเติมในสลัดก็คือเป็นการปรุงรสเพิ่มเพื่อให้มี แทนที่เราจะแทนที่เราจะใช้อย่างเราปกติเราจะใช้น้ำมันทานตะวันหรือใช้น้ำมันมะกอกในการทำสลัดเพิ่มเติมใช่ไหมครับหรือน้ำมันงาเนี่ยเราก็เปลี่ยนจากน้ำมันพืชชนิดอื่นมาเป็นน้ำมันปาล์มแดงธรรมชาติเพื่อเราจะได้บริโภคน้ำมันปาล์มธรรมชาติโดยตรง
พลังงานจังหวัดกาญจนบุรี
ค่ะนั่นจะเป็นเนื้อเปล่า
อืม
ดูหน้าเจ๊งได้ไหม
คุณนัน ครับ เป็นเงินตอนอยู่